สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากคุณลุงนะคะ วันนี้ อ๋อ ดีใจมากเลยค่ะพี่แอน
สบาย เรามาถึงงานแล้ว
ค่ะ ตอนนี้นี่ก็มาถึงงานแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ สวัสดีข้างหลังนะคะ ถึงแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็อาศัยรถคุณลุงนะคะมานะคะ มากับคุณลุงนะคะ แล้วก็ทีม YouTube นะคะ ค่ะ เราก็ถึงแล้วนะคะ วัดแสงอรุณวนารามนะคะ ถึงแล้วนะคะ ค่ะ ถึงแล้วนะคะ วันนี้คุณจ๋าก็มาด้วยนะคะ วันนี้ นี่นะคะ นะ
วันอาทิตย์มาได้
ค่ะ เราก็ถึงบริเวณงานแล้วนะคะ นี่ก็ขอขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะ อาศัยรถคุณลุงนะคะมานะคะ รถไปบุญของคุณลุงนะคะ ก็สมกับชื่อนะคะ รถไปบุญนะคะ มาร่วมทำบุญนะคะ วันนี้ที่บ้านหนองแคนหมู่ 12 นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คุณลุงที่ให้คณะนางรำมาด้วยนะคะ เราก็จะไปชมบริเวณงานกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็มาถึงวัดนะคะ วัดแสงอรุณวนารามแล้วนะคะ ก็นี่ก็จะพาชมบรรยากาศนะคะ
ครับ สวัสดีครับ โอ้ ท่านเราเดินทางมาฮอดมาถึงนะครับ
มาแล้วนะคะ
ครับ หนองพอกใหญ่ไทยสมบูรณ์โพธิ์
นี่ก็พามาชมนะคะ บรรยากาศนะคะ
ท่านไพฑูรย์นะครับ ท่านไพฑูรย์
บรรยากาศรอบวัดนะคะ
เจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพอีกท่านหนึ่ง มื้อนี้น้องกอง
เยอะมากนะคะ นางรำก็มา นางรำอยู่บ้านไหนเนาะคะ
นางรำก็มาแล้ว
โคกสง่า
นางรำสง่านะครับ สง่าป้าสิงห์นะครับ นางรำก็นำมาพร้อมนะครับ ขอบคุณครับ
มีตั้งกล้องก่อน
เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วคณะกลองยาวนะครับ คณะกลองยาวของไทเฮา เดินทางมาฮอดมาถึงแล้ว ภายใต้การนำของท่านไพฑูรย์ หรือว่าลูกพี่พิธีนะครับ หัวหน้าผม เอาท่านสารวัตร ท่าน อบต. ส่งมอบซองให้นะครับ ครับ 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 เอาผมกราบเรียนเชิญเลยนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ เจ้าภาพเฮา เดี๋ยวนี้นะครับเนาะ ภาพเพิ่นไว้ส่งมาแล้วท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ โรงทานนะครับ โรงทานก็จะกินแม่ลิ้นนะครับ คุณป้าลิ้น เดิน
ค่ะ บริเวณนะคะ วัดนะคะ
เจ้าคณะตำบลบ้านบ่อแก้วนะครับ
บริเวณงานนะคะลุงก็มาถึงแล้วนะคะ คุณลุงนะคะคุณลุงกับ
เจ้าคณะตำบลบ่อแก้วนะครับ
คุณลุงใหญ่กับคุณลุงเล็กนะคะ
เป็นท่านเจ้าคณะตำบลนะครับเนาะ
มาถึงงานแล้วนะคะ ก็กำลัง
เดี๋ยวนี้นะครับ FC ของ ลุงพลนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านลุงพลป้าแต๋นนะครับแต่มี FC หลายๆค่ายหลายๆคณะนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านลุงพลนะครับและท่านป้าแต๋นนะครับแต่ไม่ได้ก็พบพ่อนะครับก็กราบไหว้กับเลขา
ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะกับคุณลุงวรวัฒน์ก็พร้อมทีมงานนะคะ มาพร้อมกันกับมิตรนะคะ ก็ได้อาศัยรถคุณลุงนะคะอาศัยรถใบบุญคุณลุงนะคะ สาธุสาธุคุณกับคุณลุงนะคะ ที่ให้ร่วมคณะนางรำร่วมเดินทางมาด้วยนะคะ วันนี้นี่ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะว่ารถมีคันเดียวนะคะ วันนี้นะคะ เพราะว่ารถ ผู้ช่วยนะคะของ ก็อบต. ติดภารกิจนะคะ วันนี้ก็นางรำก็ได้นั่งข้างหลังนะคะ เพราะว่าพอดีคุณลุงผ่านมาพอดีนะคะ คุณลุงก็ให้อาศัยรถมาด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ ลุงมากๆที่ให้คณะเรา ร่วมเดินทางมาด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ เทียนบ้าน
คณะของป้าแต๋นนะครับ
หนองแคนนะคะหมู่ 12นะคะ
ที่เราได้ พอได้รับ แล้วก็จะได้ FC
ในบ้าน มาเมื่อกี้ค่ะ
นะครับเดินทางมาก่อนเอาของกลับไปที่ครับโชค
เดินทางมาถึงนะคะคุณลุงก็จะมานะคะกับ พระประธานที่ศาลาการเปรียญนะคะ ของวัดแสงอรุณเล่านะคะก็
620 บาท
มันหน่อยมันตอนรับ
นะครับการลงทุนมา 3,720 บาทนะครับคณะของ FC ของลุงพลนะครับทั้งตัวท่านด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้ะ ก็มีการร้องสรพัญญะด้วยนะคะ ค่ะก็มีการร้องสรพัญญะนะคะของชาวบ้านนะคะ
มีความสุขความน้อย ที่ได้
เสียงไม่ดีก็ไม่จำ ผู้ฟังยา ต้นไม้ พวกอีสาน ต้นไม้ พวกอีสานจ้า มา สาว ดอกไม้ มา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชา คุณพระธรรมที่ได้นำพาสอนมา มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้มา ตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวิ ด้วยใจอันนอบน้อมของท่านผู้มีคุณ ขอบุญท่านส่วนนี้ ขอบุญท่านส่วนนี้จงเกิดมีแก่พวกข้าเถิด